ก็ สวัสดีครับนาน่า มื้อนี้ก็ หยุดครับหยุดสงกรานต์ บริษัทหยุดครับแต่ว่าเพิ่นก็ <coughs> หยุดให้3มื้อครับ4วันอาทิตย์12 13 45ครับ ก็มื้อนี้ก็มาตกปลา อยู่คลองเตรียมก็ครับมื้อนี้ ก็ ลองเบิ่งครับว่าจะได้โตหรือบ่ได้โตเหยื่อก็ สูตรเก่าครับลองเบิ่งถ้าบ่กินก็สิ เปลี่ยนสูตรใหม่ลองเบิ่งเนาะ แต่ว่า แต่ก่อนผมก็บ่ได้ <coughs> ใช้ดอกสูตรนี้แต่ว่าผม ติดใจกลิ่นมันนะครับกลิ่นมันก็ น่าสิโอเคแต่ว่าจะ ขาดหยังไปก็ บ่รู้เนาะจั่งค่อย ปรับปรุง เสริมเติมแต่ง ไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็ลงมา10คันมื้อนี้ก็10คันแล้วครับแล้วก็มีตอดแหน่อยู่ ก็ยังบ่ทันได้โตครับ แจ๊กๆอยู่นี่แหละ <laughs> ขอขอบคุณนะครับนาๆที่ ขอมาให้กำลังใจนะครับกด ติดตาม รับชม ช่องตกปลาน้อยๆช่องนี้นะครับก็ ฝากไว้ จาก ช่องหนึ่งเลยนะครับเบิ่งไว้เบิ่งเล่นเพื่อนๆเนาะ เพื่อ ได้ไป หมายทางใดอิหยังที่ก็ผมก็สิ เอามาบอกเอามาแชร์นะครับก็ เม้นถามใต้คลิปได้ครับพิกัดผมบอกเบิดแล้วครับผมบ่ห่วงหรอก ก็ คือว่าแหล้วเนาะถ้าหมายดีแน่ก็ มาแต่เช้ามาแต่ดึกคือว่าแหละหมายบ่ดีก็ จั่งคลองเปรมจั่งซี้ก็ผมก็ว่า มันเข้าเป็นจุดนะมันบ่ได้เข้า ทั่วไป แล้วก็อยู่กับเหยื่อเพิ่นนำ เพราะว่ามัน เพิ่นตกอยู่นี่ประจำเนาะเพิ่นตกอยู่นี่ประจำเพิ่นใช้เหยื่อ มันก็ อาจสิคุ้นถ้าเหยื่อเราบ่ กินบ่ใกล้เคียงกับเพิ่นนี่ก็ อาจสิบ่ได้โต ก็เป็นได้นะครับ วัดดวงเอา <laughs> ลองครับนาๆ ก็ สู้ๆกันไปครับ หยุด3มื้อ4มื้อเนาะจักสิไปไสนอนอยู่แต่บ้านก็ โอ้บ่ไหวครับ3มื้อ4มื้อไปนอนจั่งใดเนาะ ก็ ออกมาตกปลาเลยครับเพลินๆไป ก็สิรำคาญเสียงรถแหน่นะครับมันก็รถก็ ติดถนนเนาะ ถนนเลียบคลองเปรมประชากร ก็รถแล่นตลอดครับแล่น เบิดมื้อมีแต่รถแฮงๆครับบ่มีรถติดรถบ่แฮงคันใดมา อย่างแฮงเลย <laughs> สู้ครับหัวหน้าลุ้นกันไปครับตอนนี้ก็สิมืดแน่ครับ สะท้อนแสง ตอนนี้ก็ เกือบ18 โมงครับ ใกล้8 โมงแล้ว แดดก็ส่องลง ลงน้ำครับมันก็สะท้อนขึ้นมาข้างเทิง ล้อมครับหัวหน้า สู้ไปครับ ลุยเลยครับ ครับหน้าตอนนี้ก็ เที่ยงครับ มิดอิ่มซิมแล้วครับวังหัน ครับนานาตอนนี้ก็ บ่าย 3 โมง 4 ครึ่งครับ ก็มาเมื่อกี้ตัวเดียว <laughs> ปลาบ่เข้าเลยครับมื้อนี้เพิ่น น้าอยู่ข้างๆกันนี่ก็ เงียบคือกันครับ ก็ได้ 2-3 ตัว เงียบคักอีหลี สิเป็นนำอากาศหรือสิเป็นนำ ฝนตก หรือเป็นนำคนตกก็บ่รู้ครับ <laughs> เพราะว่า ผมว่ามันสิเป็นนำคนนี่แหละเป็นนำคนตกนี่ล่ะผมว่า เดี๋ยวก็บ่มีแนวโทษก็โทษเหยื่อโทษหยังไป <laughs> โทษฟ้าโทษอากาศไปล่ะครับ <laughs> มื้อสิกิน เหยื่ออิหยังก็กินครับมื้อสิกินเนี่ยผมว่าเนาะ มื้อที่บ่กินก็ มิดนี่แหละครับเงียบมิดซิมๆจักมันไปไสเบิด จักมันถูกแหถูกตาข่ายก็บ่รู้ ลมคันว่าหน้าฮอดค่ำมันสิเข้าบ่ มันสิเข้าบ่เข้า ลองเบิ่งมันสิ ใจจืดใจดำปานใดปลา สู้ให้ถึงที่สุดครับ สู้ๆ มาแล้วครับตานะ มาจนได้ กินคำครับนะ ปิดท้ายเกม เก็บเบ็ด กลับแล้วครับสู่เบ็ดมือแล้ว ได้อยู่ ปนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ้งผลงานกันนะครับวันนี้ โอ้ย ครับนั่นน่ะ งานมื้อนี้ครับได้ ตัวใหญ่ตัวเดียว ครับ 4-5 ตัว กับ หมายธรรมชาติครับคลองเปรม ประชากร อันนี้ก็5 โมง ก็มีนาๆอยู่ฝั่ง นี้ก็เขาอยู่ครับ 2-3 คน ฝั่งนี้ก็เหลืออยู่ผู้หนึ่งครับหม่อง ฟันขาด นี่ก็ ครับ กังหันลมเนาะกังหันลมบ่อกังหันลม เพื่อบ่ได้มาบ่ถึงนะครับ มาก็หาหม่องลงตามอัธยาศัยเลย ครับ ก็ ลางเทื่อน้าอยู่ น้าที่อยู่ใกล้ๆกันเนาะครับก็ลางเทื่อก็อาจสิบ่ได้ไปทักทาย หรืออาจสิบ่รู้จักเนาะผมก็บ่ค่อย เข้าไปหาคนปานใด <laughs> ก็มีทักทายอยู่ครับตกใกล้ๆกันก็ มีคุยมีถามอยู่แต่ก็บ่ใกล้ๆกันเนาะก็ช่วงนี้ก็ โควิดระบาดเนาะครับก็ ระวังป้องกัน ก็ห่างๆคนไว้ก็ ดีกันครับช่วงนี้ก็บ่ ไว้ใจผู้ใดเนาะ เขาก็บ่ไว้ใจเราเราก็บ่ไว้ใจเขาคือกัน <laughs> ครับนาๆขอจบ คลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับที่นาๆเข้ามาเบิ่งใหม่ ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ให้กำลังใจกัน สวัสดีครับ